วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ อันดับแรกเป็นกะละมังที่ใช้ในการใส่น้ำอุ่นอาบน้ำเด็กค่ะ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการอาบน้ำทารกแรกเกิดเนี่ยจะใช้ได้ทั้งสระผมแล้วก็อาบน้ำเลย เลือกเป็นสูตรเฉพาะทารกแรกเกิดเท่านั้นนะคะ Baby Oil ค่ะ ใช้ผสมในน้ำเพื่อให้ความเจือจางหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวน้องค่ะ โลชั่นสำหรับเด็กนะคะ แป้งสำหรับเด็กค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไม้พันสำลีนะคะ ถ้าใช้ก้านยาวจะสะดวกในการทำความสะอาดหูน้องค่ะ ผ้าเช็ดตัวสำหรับเช็ดตัวน้องนะคะ ผ้าห่อตัวค่ะ เสื้อค่ะ สำลีสะอาดชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ เอาไว้สำหรับเช็ดตาน้องค่ะ แอลกอฮอล์ 70% สำหรับฆ่าเชื้อที่สะดือค่ะ น้ำมันมะกอกไว้เช็ดคราบไขนะคะ เข็มกลัดใช้สำหรับกลัดผ้าอ้อมที่จะทำเป็นกางเกงห่อตัวน้องค่ะ หวีแปรงขนนุ่มนะคะ ไว้สำหรับหวีผมน้องค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกสูบยางแดงไว้ดูดน้ำมูกน้องนะคะ มหาหิงนะคะ ใช้ทาบริเวณท้องเพื่อลดอาการท้องอืดขับลมค่ะ โพวีดีนนะคะ ใช้สำหรับฆ่าเชื้อที่สะดือในกรณีที่มีการอักเสบเกิดขึ้นที่สะดือน้องค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ คุณแม่สามารถประยุกต์ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ตามความเหมาะสม โดยเน้นความสะอาดเป็นหลักค่ะ